เส้นทางพระโพธิสัตว์ การสั่งสมบารมีนับอสงไขยของพระพุทธเจ้า ก่อนที่พระสมณโคดมจะได้มาอุบัติและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่ 4 แห่งภัทรกัปในปัจจุบันนั้น พระองค์ทรงต้องบำเพ็ญบุญบารมี และสั่งสมความดีงามมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งกินเวลายาวนานถึง 4 อสงไขยแสนกัป การเดินทางอันยิ่งใหญ่นี้เริ่มต้นจากปณิธานอันแน่วแน่ในการช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในเส้นทางนี้ คือในอดีตกาลอันไกลโพ้น เมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบส ผู้เป็นฤาษีมีฤทธิ์และมีปัญญามาก ท่านได้พบกับพระทีปังกรพุทธเจ้า ผู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ก่อนหน้า ในครั้งนั้น ขณะที่พระทีปังกรพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่กำลังเสด็จพระดำเนิน สุเมธดาบสได้เห็นทางเบื้องหน้าเป็นโคลนตม จึงเกิดศรัทธาแรงกล้า ท่านมิได้ลังเลที่จะใช้ร่างกายของตนทอดลงบนโคลนนั้นทำตัวเป็นสะพานเพื่อให้พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์เสด็จข้ามไปโดยไม่แปดเปื้อน ในขณะที่ทอดกายอยู่ใต้พระบาทของพระพุทธเจ้านั้น สุเมธดาบสมิได้ปรารถนาเพียงแค่การบรรลุอรหัตผลเพื่อความหลุดพ้นของตนเองในชาตินั้น แต่ได้ตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นเดียวกับพระองค์ในอนาคตกาล เพื่อนำพาสรรพสัตว์ผู้ทุกข์ยากให้ข้ามพ้นห้วงทุกข์ไปด้วย เมื่อพระทีปังกรพุทธเจ้าทรงพิจารณาเห็นความตั้งมั่นอันบริสุทธิ์ของสุเมธดาบสแล้ว จึงทรงทำนายหรือพุทธพยากรณ์อย่างเป็นทางการว่า บุรุษผู้นี้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนในอนาคตกาล นับตั้งแต่วินาทีที่ได้รับพุทธพยากรณ์ พระโพธิสัตว์จึงเริ่มต้นการบำเพ็ญ ทศบารมี หรือบารมี10ประการอย่างมุ่งมั่นในภพชาติต่างๆ ที่สลับสับเปลี่ยนไป ทั้งการเป็นมนุษย์ เทวดา สัตว์ และพรหม ทรงบำเพ็ญคุณความดีทั้ง10ประการนี้ให้เต็มเปี่ยมในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ คือ ทานบารมีธรรมดา อุปบารมี คือการสละอวัยวะ และปรมัตถบารมี คือการสละชีวิต บารมีทั้ง10ที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญนั้นได้แก่ ทานบารมี คือการให้และสละ ศีลบารมี ความประพฤติดี เนกขัมมบารมี การออกบวชหรือความไม่พัวพันในกาม ปัญญาบารมี ความรอบรู้ วิริยะบารมี ความเพียร ขันติบารมี ความอดทน สัจจะบารมี ความซื่อสัตย์ อธิษฐานบารมี ความตั้งใจมั่น เมตตาบารมี ความรักความปรารถนาดี และอุเบกขาบารมี คือการวางใจเป็นกลาง การฝึกฝนเหล่านี้เป็นการเตรียมพร้อมทั้งกาย วาจาและใจให้สมควรแก่การเป็นพระบรมศาสดา จนกระทั่งใน 10 ชาติสุดท้าย หรือที่รู้จักกันในชื่อ ทศชาติชาดก ซึ่งเป็นช่วงเวลาสุดท้ายก่อนการประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ทรงแสดงการบำเพ็ญบารมีแต่ละข้อจนถึงขั้นสูงสุด ตัวอย่างที่โดดเด่นคือ การเป็นพระเวสสันดร ซึ่งเป็นการบำเพ็ญทานบารมีถึงขั้นปรมัตถ์ คือการสละแม้กระทั่งบุตรและภรรยาให้แก่ผู้อื่น การบำเพ็ญบารมีอันยิ่งใหญ่นี้เป็นเครื่องรับรองว่า พระองค์มีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์แล้วสำหรับการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติภพสุดท้าย